สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กิฟและทีมงานโฮมน่าอยู่พามาชมโครงการปริญ์เพชรเกษม 69 จาก Prinsiri โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเริ่มต้นที่ 273 ตารางเมตร ไปจนถึง 431 ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นขนาดใหญ่ 100 ตารางวา ที่รองรับครอบครัวขนาดใหญ่ได้ทุกช่วงวัย มีการออกแบบที่สามารถรองรับผู้สูงอายุได้ในบ้านทุกแบบ ติดตั้งสัญญาณกันขโมยมาให้ในบ้านทุกหลัง มาพร้อมส่วนกลางที่ครบครัน ในราคาเริ่มต้น 9.99 ถึง 20 ล้านบาทค่ะ สำหรับที่ตั้งของตัวโครงการจะอยู่ติดถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ เป็นทำเลที่สามารถเดินทางได้สะดวก เชื่อมต่อกับเส้นทางลัด และถนนเส้นหลักได้หลายเส้นทาง เช่น ซอยเพชรเกษม 69 ซอยเพชรเกษม 81 ถนนเพชรเกษม ถนนบางบอน 3 ถนนบางบอน 5 ถนนเอกชัย ถนนกาญจนาภิเษก และอยู่ไม่ไกลจากทางด่วนบางขุนเทียนประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ ส่วนตัวเลือกการเดินทางอย่างรถไฟฟ้านะคะ ตอนนี้จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีที่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีหลัก2ห่างจากโครงการประมาณ 7 กิโลเมตร ส่วนในอนาคตจะมีส่วนต่อขยายเพิ่มเติมค่ะ สถานีที่อยู่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีทวีวัฒนา ห่างจากโครงการประมาณ 3 กิโลเมตร ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบของโครงการ เช่นตลาดคลองขวาง บิ๊กซี และแมคโครเพชรเกษม วิกตอเรียการ์เด้น ซีคอนบางแค และเดอะมอลล์บางแคค่ะ ส่วนโรงพยาบาลที่อยู่ในโซนนี้ เช่นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม โรงพยาบาลบางปะกอก และโรงพยาบาลนครธนเป็นต้น ส่วนสถานศึกษาในโซนนี้ เช่นโรงเรียนกรพิทักษ์ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียนอนุบาลเด่นล่า โรงเรียนเลิศล่าเพชรเกษม และโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศหนองแขมเป็นต้นค่ะ โครงการปริญ์เพชรเกษม 69 เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบนที่ดินเริ่มต้น 100 ตารางวา โครงการนี้จะมีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะว่ามีแค่ 128 ยูนิตเท่านั้น ตั้งอยู่บนที่ดิน 55 ไร่ 76.1 ตารางวาค่ะ โดยโครงการนี้จะออกแบบมาในแนวความคิดอยู่อย่างยั่งยืนและ Oxygen Community เป็นการออกแบบให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ตัวบ้านมีการดีไซน์ให้รองรับผู้สูงอายุได้ และภายในตัวบ้านยังมีช่องแสงบานใหญ่ที่สามารถมองเห็นวิวภายนอกบ้านได้ด้วย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าโครงการแล้วนะคะคุณผู้ชม ตัวโครงการเนี่ยจะมีทางเข้าออกทางเดียวติดกับถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ ตัว main gate จะเป็นตัว main gate ขนาดใหญ่นะคะ แยกทางเข้าออก ตรงกลางเป็นป้อมรปภ.
ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่จะเป็นรั้ว 2 ชั้นนะคะ คือจะมีรั้วกั้นไม้กระดก แล้วก็มีรั้วรางเลื่อนอัตโนมัติด้านหลังสำหรับฝั่งทางเข้าเนี่ยนะคะ จะแยกช่องสำหรับลูกบ้านแล้วก็ visitor ด้วย โดยช่องของลูกบ้านเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ส่วน visitor เนี่ยจะเข้าทางขวามือติดกับป้อมรปภ โดยลูกบ้านสามารถขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย โดยใช้ระบบ Easy Pass ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นเขายังมีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ทั้งสองฝั่ง และกระจายตามจุดต่างๆ ภายในโครงการอีกด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในโครงการกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาภายในโครงการนะคะบรรยากาศเนี่ยจะดูร่มรื่นมากๆเลย ถนนหลักของโครงการจะมีความกว้างอยู่ที่ 17 เมตรค่ะ ส่วนกลางของที่นี่จะออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกทั้งส่วนกลางแล้วก็ตัวบ้านเลยนะคะ โดยส่วนกลางจะแบ่งออกเป็น 2 จุด จุดแรกจะเป็นตัวคลับเฮาส์2ชั้นนะคะ บริเวณติดกับตัว main gate เลย ด้านหน้าจะมีที่จอดรถรองรับไว้ให้สำหรับลูกบ้านที่ขับรถมาใช้พื้นที่ส่วนกลาง พอเราเข้ามาภายในตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ พื้นที่ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งค่ะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดของเขาเนี่ยจะเป็น half Olympic เลยนะคะ จะอยู่ที่6คูณ25 เมตร ตัวสระจะแยกสระเด็กและจุดจากุซี่ไว้ให้ และถ้าเราสังเกตนะคะ พื้นที่ข้างสระเนี่ยเขาจะทำเป็นผนังแล้วก็มีต้นไม้ไว้ให้ เพื่อกันสายตาจากถนนเบนด้านนอก เวลาเราใช้สระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีความเป็นส่วนตัวค่ะ ติดกับตัวสระนะคะก็จะเป็นห้องล็อบบี้ซึ่งเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกบรรยากาศยุโรป ภายในเนี่ยทำเป็นฝ้าเพดานสูง แยกจุดนั่งพักผ่อนไว้ให้หลาย ๆ จุดนะคะ เราสามารถมานั่งพักผ่อนได้ หรือว่าจะให้แขกของลูกบ้านมานั่งด้วยก็ได้ค่ะ ติดกับตัวล็อบบี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งเขาจะแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง พร้อมมีห้องอาบน้ำไว้ให้บริการด้วย และด้านข้างสระก็จะเป็นตัว pool terrace นะคะ ที่เขาจะจัดเป็น sunbed ไว้ให้นะคะ 3-4 ชุด พร้อมมีโต๊ะและเก้าอี้ไว้ให้บริการด้วย ส่วนตรงด้านหลังนะคะจะมีตัว slope มาให้ที่เราสามารถใช้รองรับ wheelchair ได้ ถ้าผู้สูงอายุขึ้นมาใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องเดินไปขึ้นบันไดด้านหน้าค่ะ ติดกับตัว pool terrace นะคะก็จะเป็นห้อง co-working space ค่ะ ภายในห้องเนี่ยจะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นะคะ เราสามารถใช้นั่งทำงานเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานก็ได้ หรือว่าจะใช้จัดประชุมก็ได้ โดยห้องนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นกระจกนะคะ สูงถึงฝ้าเพดานเลยทำให้เราเนี่ยใช้งานแล้วก็รู้สึกโปร่งสบาย และยังสามารถมองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ชั้น 2 ของตัวอาคารคลับเฮาส์จะเป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะ ภายในห้องนี้เนี่ยนะคะเขาจะทำเป็นผนังกระจกรอบด้านเลยทำให้เราสามารถ take view โดยรอบได้ เวลาออกกำลังกายเนี่ยก็จะไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ โดยวิวที่ได้จากห้องฟิตเนสจะมีทั้งสระว่ายน้ำถนน main แล้วก็ภายในโครงการ อุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้ก็ครบเลยนะคะ จะมีทั้งลู่วิ่ง elliptical จักรยานไฟฟ้า แล้วก็มีดัมเบลคลาสน้ำหนัก พร้อมเบาะปรับระดับได้ แล้วก็เสื่อโยคะด้วยค่ะ นอกจากส่วนกลางตรงอาคารคลับเฮาส์แล้วเนี่ยนะคะ ยังมีสวนสาธารณะอีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ด้านในโครงการ จะมีขนาดประมาณ 2 ไร่เลยค่ะ เมื่อสวนสาธารณะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพื้นที่ส่วนกลางของทั้งโครงการจะรวมเป็น 4 ไร่เลยค่ะคุณผู้ชม บ้านในโครงการจะมีทั้งหมด 3 แบบบนที่ดินเริ่มต้น 100 ตารางวา แบบบ้านทาน พื้นที่ใช้สอย 273 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องพักผ่อนชั้น 2 ที่จอดรถ 3 คัน แบบบ้านทารา พื้นที่ใช้สอย 312 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องพักผ่อนชั้น 2 ที่จอดรถ 3 คัน แบบบ้านภูรี พื้นที่ใช้สอย 431 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องพักผ่อนบนชั้น 2 ที่จอดรถ 4 คัน และ 1 ห้องแม่บ้านค่ะ สำหรับแบบบ้านที่เราจะพาชมกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดคือแบบบ้านภูรี ขนาด 431 ตารางเมตร การออกแบบตัวบ้านด้านนอกจะมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ ใช้สีโทนอ่อนเป็นหลักคือสีขาวแล้วก็สีครีม สำหรับหน้าบ้านมาตรฐานทุกหลังจะได้เป็นรั้วรางเลื่อนที่สามารถเปิดได้เต็มหน้ากว้าง
พร้อมติดตั้งระบบรั้วอัตโนมัติมาให้ด้วย
นอกจากนั้นเขาก็จะแยกทางเดินเข้าไว้ให้นะคะ และอุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาให้ก็จะมีป้ายเลขที่บ้าน กริ่งหน้าบ้าน mailbox ไฟหน้าบ้าน ช่องเก็บขยะหน้าบ้าน ส่วนช่องทิ้งขยะเนี่ยเขาจะเอาไว้หลังรั้วบ้าน จะทำให้ภาพรวมของโครงการนี้ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นในตัวบ้านเขายังมีติดตั้งระบบสัญญาณการขโมย Magnetic Sensor ไว้ให้ที่ชั้น 1 ส่วนบริเวณทางขึ้นชั้น 2 จะเป็น Motion Sensor พร้อมติดตั้งกล้อง CCTV ไว้ให้ 1 จุดนะคะ และยังมีระบบ Home Automation ที่ใช้ควบคุมเครื่องปรับอากาศติดตั้งไว้ให้ในห้อง Master Bedroom อีกด้วยค่ะ พอเราเข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด 4 จอด เป็นที่จอดรถในร่ม พื้นที่ส่วนนี้จะลงเสาเข็มไว้ให้เท่าตัวบ้านเลยค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะติดตั้งไฟดาวไลท์มาให้ และช่องด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเดินเชื่อมไปยังโซน maid กับห้องครัวได้ค่ะ ส่วนพื้นที่สวนในบ้านมาตรฐานทุกหลังนะคะ เขาจะจัดสวนมาให้โดยการปูหญ้าแล้วก็ลงต้นไม้ใหญ่มาให้ค่ะ สำหรับบริเวณทางเข้าหลักของตัวบ้านนะคะ เขาจะยกขึ้นมา 2 step ตัวบานประตูจะได้เป็นบานไม้สักขนาดใหญ่ 2 บานที่สามารถเปิดได้ทั้งคู่นะคะ และตัวบานประตูเนี่ยเขาจะเจาะช่องแสงมาให้เพื่อให้พอมีแสงส่องผ่านเข้าไปใน foyer ด้านในสำหรับแปลนบ้านของที่นี่นะคะ เขาจะเน้นความเป็นส่วนตัว โดยจะเป็นแปลนบ้านหน้ากว้าง แล้วก็จะวางเป็นทรง L shape มีสวนส่วนตัวอยู่ด้านในบ้าน เราจะสังเกตว่าบริเวณหน้าบ้านเนี่ยจะไม่มีช่องแสงบานใหญ่นะคะ เพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เราสามารถ take view สวนส่วนตัวด้านในบ้านได้ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้มีวิวที่ดีแล้วก็มีความโปร่งโล่งอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ โซนแรกจะเป็นพื้นที่ foyer พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำตู้เก็บรองเท้าใหญ่ ๆ แบบนี้ได้เลย พร้อมกับทำม้านั่งแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นพื้นที่ให้เราใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านได้สบายๆค่ะ ถัดจากโซน foyer เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โซนพักอาศัยจริงๆแล้วค่ะ เราจะเห็นเลยนะคะว่าดูโปร่งโล่งขึ้นมากๆ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเชื่อมไว้ถึงกันหมดเลย ทั้งห้องรับแขก ห้องทานอาหาร แล้วก็ pantry โดยการวางเป็นมุมล็อกไว้กับสวนด้านนอกนะคะทำให้นอกจากว่าจะได้ความโปร่งสบายแล้วเนี่ยยังสามารถ take view สวนด้านนอกได้ด้วย พื้นที่โซนแรกที่พาเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกค่ะ ห้องนี้เนี่ยนอกจากจะมองเห็นสวนด้านนอกนะคะ รอบๆห้องยังได้เป็นช่องแสงบานใหญ่อีกด้วยทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งมากๆ นอกจากนั้นความสูงฝ้าเพดานของชั้น 1 จะสูงถึง 2.9 เมตรเลยค่ะ ส่วนสเปคพื้นจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ซึ่งเขาจะใช้เป็นแบบสลับด้านแล้วก็เงา ซึ่งจะถูกดีไซน์ให้แตกต่างกันไปในบ้านแต่ละหลังค่ะ สำหรับพื้นที่การใช้งานของทุกห้องในบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมมีพื้นที่ที่กว้างขวาง สามารถวางชุดเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานได้สบายๆพร้อมของตกแต่ง อย่างในห้องรับแขกตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถวางชุดโซฟาใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ พร้อมชั้นวางทีวี และยังมีพื้นที่ให้วางของตกแต่งได้อีกมากมายเลยค่ะ ถัดจากห้องรับแขกมานะคะ เรามาดูในส่วนของพื้นที่โถงของห้องทานอาหารกันบ้างค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่กว้างๆเลยนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ห้องทานอาหารเราสามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาด 6-10 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับบ้านไหนที่ชอบดูทีวีระหว่างทานอาหาร ก็สามารถวางชั้นวางทีวีเพิ่มตรงนี้ได้ ทางโครงการเขามีเดินระบบและช่องสัญญาณไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากห้องทานอาหารแล้วนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือให้เราทำ pantry ได้ด้วย สามารถทำเป็น pantry ใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย พื้นที่ pantry ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะที่จะไว้เตรียมอาหาร หรือว่านั่งทานอาหารเบาๆตอนเช้าก่อนออกจากบ้านค่ะ ถัดจากส่วนห้องทานอาหารแล้วก็ pantry เนี่ยนะคะ จะเป็นพื้นที่โถงทางเดินกว้างๆ เชื่อมไปยังฟังก์ชันห้องน้ำรับแขก ห้องครัวและห้องนอนชั้นล่างค่ะ เรามาดูในห้องน้ำกันก่อนนะคะสำหรับห้องน้ำห้องนี้จะเป็นแบบ powder room คือจะมีเฉพาะโซนแห้ง สุขภัณฑ์ที่เขาใช้จะใช้เป็นของคอตโต้ทั้งหมดค่ะ ตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างไซส์มาตรฐาน ด้านล่างจะมีช่องเก็บของมาให้ ด้านบนจะมี low wall ที่ใช้วางทิชชู่หรือว่าผ้าขนหนูเพิ่มได้ แล้วก็จะมีติดตั้งกระจกเงามาให้ด้วยนะคะ ติดกันเป็นโถสุขภัณฑ์ใช้แบบ dual flush ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระ แล้วก็ที่วางกระดาษชำระ และห้องน้ำทุกห้องของบ้านนะคะ จะมีช่องแสงมาให้ สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้ แล้วก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ ถัดออกมาเป็นส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องนอนชั้นล่างนะคะ เราจะสังเกตว่าตรงพื้นของห้องครัว แล้วก็ห้องนอนชั้นล่างเนี่ยเขาจะทำอยู่ในระดับเดียวกันหมดเลยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ เราเข้ามาดูด้านในห้องนอนชั้นล่างกันก่อนนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราจะเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ เพราะว่าเราสามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือก็ได้ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาทำฟังก์ชันออกมาให้ตอบโจทย์กับผู้สูงอายุครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ทำพื้นให้อยู่ในระนาบเดียวกัน เพื่อที่ผู้สูงอายุจะสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีช่องแสงบานใหญ่มาให้รอบห้องเลยนะคะ เวลาที่อยู่อาศัยก็จะรู้สึกโปร่งสบายค่ะสำหรับพื้นที่ในห้องเราสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size ได้สบายๆ พร้อมโต๊ะหัวเตียงทั้งสองฝั่ง จะวางเป็นเก้าอี้เอนหลังไว้ข้างเตียงอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนฝั่งปลายเตียงก็สามารถวางเป็นชั้นวางทีวีได้ ส่วนพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็แต่งตัวเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำตรงนี้ค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะจะได้บานกรอบประตูกว้างๆสามารถเข้าออกสะดวก ส่วนพื้นเขาก็จะทำเป็นระดับเดียวกันเหมือนกันค่ะ โดยจะวางเป็นรางระบายน้ำแบบยาวแบบนี้นะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำเนี่ยไหลออกไปเลอะพื้นลามิเนตด้านนอก สุขภัณฑ์ที่เขาใช้จะใช้เป็นของคอตโต้ทั้งหมดเช่นกันค่ะ ตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างขนาดใหญ่เป็นแบบลอยตัวนะคะ ด้านล่างเราสามารถที่จะติดตั้งตู้เก็บของเพิ่มเติมได้ ด้านบนจะมี low wall มาให้ กระจกเงาบานใหญ่ แล้วก็มีเดินเป็นเต้าเสียบปลั๊กไฟมาให้ค่ะ ติดกันจะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระ ส่วนพื้นที่โซนห้องอาบน้ำเขาจะมีฉากกั้นอาบน้ำมาให้ด้วยนะคะ และตัวพื้นเนี่ยเขาก็จะยกเป็นธรณีสูงขึ้นมาเพื่อกันไม่ให้น้ำเนี่ยไหลไปยังพื้นที่โซนแห้ง แต่ว่าถ้าผู้สูงอายุใช้งานไม่สะดวก เราก็สามารถที่จะเอาตัวธรณีเนี่ยออกได้นะคะ ฝักบัวที่เขาติดตั้งมาให้จะได้เป็นแบบปรับระดับได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะเจาะช่องไว้ให้เราสามารถวางอุปกรณ์อาบน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้จะได้เป็นบานกระทุ้งบานคู่นะคะ ที่สามารถเปิดช่วยกันระบายอากาศได้ดี แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวห้องได้เยอะมากขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นส่วนของห้องครัวโดยจะได้เป็นครัวปิดช่วยกันกลิ่นและควันจากการทำอาหารได้ดีนะคะ ส่วนตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องลายไม้สีเข้ม ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้น ห้องครัวเขาจะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้เป็นครัวแบบก่อนะคะ ด้านล่างตัวหน้าบานเนี่ยเขาจะไม่ได้มีติดตั้งมาให้ เราสามารถไปเลือกแบบหน้าบานได้เองตามสไตล์การตกแต่งของในบ้านเราเลยค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องครัวเขาจะได้เป็นหน้าต่างบานสไลด์เหนือซิงค์ล้างจานตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประตูบานสไลด์ที่เชื่อมออกไปยังโซนของ maid แล้วก็โซนลานซักล้างหลังบ้าน ซึ่งตัวลานซักล้างเนี่ยเขาจะลงเสาเข็มสั้นมาให้ลึก 6 เมตร พร้อมติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำมาให้ค่ะ สำหรับพื้นที่บริเวณใต้บันไดนะคะ เขาจะทำให้เป็นพื้นที่กว้างๆเลย ตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นห้องเก็บของใหญ่ๆได้ เขามีติดไฟไว้ให้1ดวงด้วยนะคะ ส่วนตัวบันไดจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ลูกนอนจะเป็นหน้าไม้ตัว smart mat และตัวโถงบันไดนะคะ จะเป็นโถงสูงโปร่งแบบนี้เลย ติดตั้งช่องแสงบานใหญ่มาให้เป็นบาน fix ที่สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในพื้นที่โถงบันไดได้มากขึ้น ช่วยเราประหยัดไฟในเวลากลางวันได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ ความสูงฝ้าเพดานจะถูกปรับมาเป็น 3 เมตร ซึ่งจะทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งขึ้นมากๆ ส่วนตัวพื้นจะปูด้วยลามิเนต smart mat หนา 5 มิลลิเมตร มีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นแล้วก็ทนแรงกระแทกได้ดีค่ะสำหรับฟังก์ชันโซนแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่โถงพักผ่อนที่ชั้น 2 หรือจะเป็นโซน Family Area ก็ได้ เป็นพื้นที่ที่ครอบครัวสามารถมาใช้เวลาร่วมกันได้ เวลาที่มีแขกมาเยี่ยมเยียนที่ชั้นล่างนะคะ หรือว่าเราจะปรับเป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ หรือว่าจะปรับเป็นมุมนั่งทำงานของพ่อแม่ กับมุมนั่งทำการบ้านของเด็กๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ห้องนี้เนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดจากตัวโถงพักผ่อนเข้ามานะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ภายในห้อง Master Bedroom เขาจะแบ่งโซน Walk-in Closet ไว้ให้ชัดเจนเลยนะคะ พื้นที่ใน Walk-in Closet เนี่ยก็จะเป็นห้องกว้างๆนะคะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะทำเป็นห้องแต่งตัวแบบจริงจังได้เลย ทั้งติดตั้งตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งตัวใหญ่ๆนะคะ ติดกับ Walk-in Closet จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำที่นี่เขาจะเป็นแบบ four features นะคะ แบ่งแยกฟังก์ชันไว้แยกออกจากกันหมดเลย ตัวโซนอ่างล้างมือจะได้เป็นแบบ His and Hers ด้านบนจะมีตัว low wall แล้วก็ติดตั้งกระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีช่องแสงแบบเข้ามุมนะคะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูสว่างมากยิ่งขึ้น ติดกันจะเป็นตัวอ่างอาบน้ำแบบวางพื้น ติดตั้งก๊อกน้ำมาให้เรียบร้อยเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นโซนของห้องน้ำด้านในจะวางโถสุขภัณฑ์ไว้ให้ แล้วก็มีช่องแสงบานใหญ่ด้วย และโซนห้องอาบน้ำหรือว่าโซน shower จะมีฉากกั้นมาให้แบบนี้นะคะ เป็นสัดเป็นส่วน ติดตั้งฝักบัวมาให้พร้อม rain shower ด้านบน ขนาดของห้องอาบน้ำก็สามารถยืนอาบได้สบายๆค่ะ ส่วนผนังด้านข้างเขาก็มีเจาะช่องมาให้นะคะ ให้เรามีพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ขวดแชมพูได้ค่ะ ออกมาจากโซน Walk-in Closet ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนห้องนอนแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าห้อง Master Bedroom เนี่ยกว้างมากๆ เราจึงมีพื้นที่ที่สามารถแบ่งเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่มีเสื้อผ้าเยอะมากๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องแต่งตัวอีกห้องหนึ่งได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องนอนนะคะ เราสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size พร้อมโต๊ะหัวเตียงได้สบายๆเลย และยังมีพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยให้เราทำเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวนะคะ ไว้นั่งดูทีวีก่อนนอนก็ได้ค่ะ มาที่ฝั่งของตัวบ้านนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนรองทั้ง2ห้อง ตรงกลางเขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ เป็นที่ซ่อนตู้ไฟนั่นเองทำให้ภาพรวมเนี่ยดูเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องนอนรองห้องแรกกันก่อนค่ะ ขนาดของห้องนอนรองนี่เขาให้พื้นที่มาเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม จุดแรกเราสามารถที่จะทำเป็นโต๊ะทำงานใหญ่ ๆ แบบนี้ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงก็สามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลย พื้นที่ตรงปลายเตียงสามารถวางชั้นวางทีวีได้ อีกฝั่งก็สามารถวางเป็น day bed ได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยช่องแสงในห้องนอกจากจะได้เป็นบานสไลด์บานใหญ่แล้ว ข้างเตียงตรงนี้นะคะ ยังได้เป็นระเบียงเล็ก ๆ ที่ได้หน้าต่างแบบเข้ามุมมาด้วยทำให้ห้องเนี่ยดูสว่างโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น โดยตัวระเบียงตรงนี้เราสามารถที่จะไว้ปลูกไม้กระถางเล็ก ๆ ได้ค่ะ ส่วนห้องน้ำในตัวกับ Walk-in Closet เนี่ยจะอยู่ด้านหลังเตียงค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เราสามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าไซส์กลางๆได้นะคะ ส่วนห้องน้ำเขาจะแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ สุขภัณฑ์ที่ใช้จะใช้มาตรฐานเหมือนห้องน้ำห้องอื่นๆเลย คือจะใช้ของคอตโต้ทั้งหมด ได้อ่างล้างมือที่เก็บของด้านล่าง ด้านบนมีกระจกเงา มี low wall แล้วก็มีตัวโถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush นะคะ ส่วนห้องอาบน้ำเนี่ยด้านในจะมีช่องแสงบานใหญ่มาให้ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกใส แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องความ privacy นะคะ เพราะว่าตัวหน้าต่างบานนี้เนี่ยถ้าเราเปิดออกไปมันจะเป็นส่วนของระเบียงในห้องนอนรองนั่นเองค่ะ ส่วนพื้นที่ในห้องอาบน้ำตรงนี้นะคะ ก็สามารถยืนอาบได้สบายๆค่ะคุณผู้ชม ถัดมาเป็นห้องนอนรองห้องที่2นะคะ ขนาดของห้องนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างกว่าห้องที่แล้วพอสมควรเลย ฟังก์ชันโซนแรกที่เราเข้ามาเจอจะเป็น walk-in closet ค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเราสามารถที่จะทำตู้เก็บของหรือว่าตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมตรงนี้ได้ เราเข้ามาดูใน walk-in closet กันก่อนค่ะ สำหรับ walk-in closet เนี่ยเราสามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ๆได้เลยนะคะ มีพื้นที่ให้เรายืนแต่งตัวได้สบายๆเลยค่ะ และถ้าเราเข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ ที่เชื่อมกับห้องน้ำเราจะเห็นว่ามีประตูที่เชื่อมออกไปยังระเบียงเล็กๆด้านนอก ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์คือเราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้ โดยที่บ้านข้างๆเนี่ยมองเข้ามาไม่เห็นเราค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะเขาจะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อย ตัวสเปคจะเหมือนกับห้องน้ำห้องอื่นๆเลย คือใช้ของคอตโต้ทั้งหมด ขนาดของห้องน้ำก็พอให้เราใช้งานได้สบายๆค่ะ ถัดออกมาที่โซนพักผ่อนในห้องนอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size ได้เลย หรือว่าใครนะคะที่อยากวางเตียงเดี่ยว 2 เตียงแบบนี้ก็ได้นะคะเผื่อเด็กๆ 2 คน ส่วนปลายเตียงก็สามารถวางเป็นโต๊ะทำการบ้านของเด็กๆแบบนี้ได้นะคะ 2 ตัว ส่วนระเบียงในห้องนี้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนระเบียงบนชั้น2เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆ เราสามารถที่จะวางชุดโต๊ะทานกาแฟก็ได้ หรือว่าใครที่อยากปลูกต้นไม้บนชั้น2นะคะ ก็สามารถทำได้เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ในตัวบ้านอีกค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดของโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับตัวโครงการปริญเพชรเกษม 69 นี้นะคะคุณผู้ชมจะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่ได้ทั้งพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน และพื้นที่รอบบ้านเยอะ ในทำเลเพชรเกษม หนองแขม อ้อมน้อย บางแค และอยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะว่าที่โครงการนี้เนี่ยมีเพียง 128 ยูนิตเท่านั้น จุดเด่นของบ้านโครงการนี้คือในบ้านทุกแบบจะมีห้องอเนกประสงค์ พร้อมห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งและมีการออกแบบ detail ในตัวบ้านให้รองรับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในตัวบ้าน type ใหญ่สุดค่ะ นอกจากนั้นตัวบ้านยังเน้นความโปร่งสบายด้วยความสูงฝ้าเพดานถึง 2.9 เมตร แล้วก็ 3 เมตร และภายในตัวบ้านยังมีการติดตั้งช่องแสงบานใหญ่มาให้เยอะมากนะคะทำให้บ้านเนี่ยระบายอากาศได้ดีสว่างแล้วก็อยู่สบายค่ะ ส่วน Facility ของที่นี่ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ โดยตัวคลับเฮาส์ของเขาจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส ล็อบบี้ co-working space และยังมีสวนสาธารณะขนาดกว่า 2 ไร่ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับจำนวนยูนิตพักอาศัยก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ 9.99 ล้านบาท แบบบ้านที่พาชมวันนี้คือแบบบ้านภูรี เป็นไซส์ใหญ่สุดขนาด 431 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 14.9 ถึง 20 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 30 บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้ก็สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ที่เบอร์ 1753 และนั่นคือทั้งหมดของโครงการปริญเพชรเกษม 69 โครงการต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหน สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ home9u.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ